นี่นะคะก็คือ เอิ่ม รถเข็นของ Naturehike นะคะ พอดีซื้อมา สามพัน กว่าบาท เอิ่ม รับ น้ำหนักได้ประมาณ แปดสิบ กิโล อันนี้ก็คือลองแกะออกมาแล้ว แล้วก็จะสาธิตวิธีการเก็บ ให้ดูนะคะ เอ่อ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาที่ตรง ตรงหูจับ ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็กด พอกดเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงไอ้ตัวนี้ลงมา เมื่อดึงลงมาเสร็จแล้วนะคะ สุดแล้วอะ สุด สุดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาเอาไอ้แผ่นที่รองข้างล่าง ที่มันเป็นสีทบเนี่ย เก็บ นะคะ หลังจากเก็บเสร็จแล้ว เอิ่ม เราก็ ดึงไอ้ที่เป็นหูหิ้ว ที่ด้านล่างขึ้นมานะคะ พอดึงขึ้นมารถมันก็จะยุบ ยุบเข้ามา ยุบ ยุบ ไม่รู้ว่ามัน จะได้ไหม ยุบ ยุบเข้ามา ยุบเสร็จแล้วเราก็ เอาสาย สายที่รัด ตรงนี้มันจะมีสายอยู่ ก็เอาสายมารัด จะแบบนี้ ดึง รู้สึกว่าขามาจะเล็กกว่านี้ มันต้อง ให้พอดี เราได้พอดี เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ เอาถุง ถุงมันอะใส่เข้าไป นะ ถุงใส่กลับไปเหมือนเดิม โอ้ตอนมาเล็กกว่านี้ แล้วก็รูดซิป ละเอียดนิดนึง เอาแผ่น เรียบร้อย แค่นี้ ก็กลับมาเป็น เหมือนเดิมเรียบร้อย